สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายเลยนะคะ ไปเริ่มที่ผู้บัญชาการทหารบก ได้เดินทางตรวจเยี่ยมกำลังพลกองร้อยทหารราบฝึกผสมไทยสหรัฐอเมริกา เจ พี เอ็ม อาร์ ซี ยี่สิบสี่ขีดศูนย์หนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปร่วมประเมินผลกับกองพลทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังทางบกภาคพื้นแปซิฟิกณรัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกาค่ะ โดยได้เน้นย้ำให้กำลังพล ฝึกเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะและความรู้เพื่อนำมาพัฒนากองทัพอย่างเต็มขีดความสามารถค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก เดินทางตรวจเยี่ยมกำลังพลที่จะเดินทางเข้าร่วมการประเมินผล Joint Pacific Multinational Readiness Center Rotation หรือ เจ พี เอ็ม อาร์ ซี ยี่สิบสี่ขีดศูนย์หนึ่ง ครั้งที่ ห้า เพื่อมอบแนวทางปฏิบัติให้กับกำลังพล ก่อนเดินทางเข้าร่วมการประเมินผลกับกองพลทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังทางบกภาคพื้นแปซิฟิก ณ รัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา โดยผู้บัญชาการทหารบกได้รับฟังบรรยายสรุป การเตรียมความพร้อมกองร้อยทหารราบ ก่อนที่จะเดินทางเข้าร่วมการประเมินผล เจ พี เอ็ม อาร์ ซี ยี่สิบสี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในห้วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ประกอบด้วยโครงสร้างประกอบกำลัง การฝึกทบทวนทางยุทธวิธี การเตรียมความพร้อมด้านสมรรถภาพร่างกาย การเรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษ การทบทวนการถอดบทเรียนกิจเฉพาะ ที่ต้องปฏิบัติในการตรวจสอบประเมินผล แปด กิจเฉพาะ และการเคลื่อนย้ายกำลังพลโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวแสดงความยินดีและให้โอวาทกำลังพล โดยขอให้กำลังพลทุกนายที่ได้รับโอกาสจากกองทัพบก ตั้งใจในการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ซึ่งทุกคนจะได้รับประสบการณ์ตั้งแต่การเดินทางจากประเทศไทย โดยครั้งนี้ได้จัดให้นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ ห้า พร้อมด้วยนักเรียนนายสิบทหารบกเข้าร่วมการฝึกด้วย นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้นายทหารหญิงเข้าร่วมการฝึกจำนวนสองนายโดยขอให้ใช้โอกาสจากการแสวงหาให้เป็นประโยชน์ จากการสังเกตการพบปะและการพูดคุยสื่อสารกับชาวต่างชาติ กล้าคิดการแสดงออก
นับเป็นโอกาสที่ดี นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อท่านได้รับโอกาสที่ดีนี้แล้ว ควบคู่กันไปก็คือการที่จะแสวงหา โอกาสนั้นคงไม่ได้มา แต่เพียง การที่เราได้หยิบยื่นให้การแสวงหาเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง คำว่าแสวงหาเหล่านี้เกิดจากการสังเกต เกิดจากการพูดคุยพบปะ การสื่อสาร ผมได้พูดไปแล้วว่า คนต่างชาตินั้นในขีดความสามารถและความรู้ความสามารถของการเป็นทหารนั้นไม่ได้ต่างจากเรา เขาอาจจะได้เปรียบกับเราเรื่องภาษาซึ่งเป็นภาษาสากล แต่ในการปฏิบัติทางทหาร ภาษาทหารเนี่ยเป็นภาษาสากลอยู่แล้ว ท่านจะสามารถสื่อสารด้วยภาษากาย หรือภาษามือ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตรงนี้ที่ผมบอกพวกท่านว่าเป็นโอกาสเนี่ย อย่าได้เสียโอกาสนี้ไป การกล้าที่จะแสดงออก ในการที่จะถามด้วยภาษากาย ภาษามือ ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งจำเป็น และโอกาสเหล่านี้มันก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้กับพวกเราในอนาคต
โอกาสนี้ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลและพบปะพูดคุยกับกำลังพลทั้งนี้กองทัพบกได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่สองโดยกองพลทหารราบที่หกกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หกเป็นหน่วยหลักในการประสานงานกำกับดูแลการปฏิบัติและจัดกำลังพลเข้ารับการฝึกประเมินผล เจ พี เอ็ม อาร์ ซี ยี่สิบสี่ขีดศูนย์หนึ่ง ครั้งที่ห้าตามโครงการฝึกร่วมระหว่างกองทัพบกสหรัฐกับกองทัพบกมิตรประเทศโดยจัดกำลังพลเข้ารับการฝึกประเมินประเมินผลหนึ่งร้อยห้านายโดยมีกำลังพลแต่ละกองทัพภาคเข้าร่วมค่ะคุณผู้ชมคะน้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดหายไปไหนนะคะโดยเฉพาะน้ำใจที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในช่วงที่มีภัยพิบัติค่ะที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สามค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพลโทประสานแสงศิริลักษณ์แม่ทัพภาคที่สามในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สามเป็นประธานรับมอบสิ่งของบริจาคเป็นข้าวสารขนาด ห้า กิโลกรัม สี่ร้อย ถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลังใหญ่ สิบสอง ลัง ปลากระป๋องลังใหญ่ สิบ ลัง จากนายสุรพงษ์รุ่งโรจน์สิทธิชัย ประธานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมคณะเพื่อจะนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือของกองทัพภาคที่สามที่ยังขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคหรือประสบภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่โดยกองทัพภาคที่สามจะได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคดังกล่าวไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ถึงมือต่อไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะจะมีน้องทหารกองประจำการบางส่วนปลดประจำการค่ะกองพลทหารราบที่เจ็ดก็มีสิ่งดีๆมอบให้นะคะสิ่งหนึ่งก็คือเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานค่ะโดยจะมอบให้น้องๆนำไปปลูกในครัวเรือนแล้วก็แบ่งปันในชุมชนได้ด้วยค่ะ พลตรีชายแดนกฤษณสุวรรณผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้แก่ทหารกองประจำการที่จะปลดประจำการในห้วงเดือนพฤศจิกายนนี้จำนวน สามสิบเจ็ด นายเพื่อให้น้องๆที่จะปลดประจำการนำไปปลูกไว้บริโภคและแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้แก่เครือญาติรวมถึงประชาชนทั่วไปในชุมชนเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาทำเกษตรปลอดภัยมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการมีผักปลอดสารพิษไว้บริโภคและจำหน่ายออกสู่ตลาดรวมถึงเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยทหารกับทหารที่ปลดประจำการไปแล้วให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยค่ะ พลตรีชายแดนพร้อมคณะก็ยังได้ไปตรวจเยี่ยมติดตามและให้กำลังใจกำลังพลของหน่วยที่ได้นำโครงการทหารพันธุ์ดีมาต่อยอดพัฒนาพื้นที่รอบที่พักอาศัยภายในบ้านพักของทางราชการนะคะตามนโยบายของแม่ทัพภาคที่สามจำนวนสองนายพร้อมทั้งนำเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานจำนวนเก้าชนิดที่ได้รับพระราชานุมัติมอบให้กำลังพลนำไปเพาะปลูกในพื้นที่ของตนให้เกิดประโยชน์และได้มอบสิ่งของอุปโภคเพื่อใช้ในครอบครัวอีกด้วยค่ะ ไปต่อที่การดูแลน้องทหารกองประจำการอีกนะคะมณฑลทหารบกที่สามสิบหกพร้อมชุดแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองไปเยี่ยมและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวของน้องคนเล็กของกองทัพบกเพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะ พลตรีวัชรพงษ์แก้วแจ้งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบหกนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานครูฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบหกชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาไปเยี่ยมบ้านของนายธวัชชัยแก้วหนักที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ หก ตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์และนายชัยวัฒน์เกิดไทยที่บ้านเลขที่ สองสามสาม หมู่ แปด ตำบลดงมูลเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งทั้งสองคนนะคะเป็นทหารกองเกินที่เข้ารับเป็นทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่สอง ของหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบหก ค่ะที่จะรายงานตัวเข้ารับราชการทหารในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้โดยจะมีการพูดคุยและชี้แจงให้ทราบเกี่ยวกับระบบการฝึกความเป็นอยู่สวัสดิการและสิทธิประโยชน์เพื่อให้ครอบครัวของทหารใหม่เกิดความมั่นใจว่ากองทัพจะดูแลน้องทหารใหม่เป็นอย่างดีค่ะในครั้งนี้นะคะชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองได้ดำเนินการตรวจสุขภาพมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมทั้งยาสามัญประจำบ้านเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวของน้องคนเล็กของกองทัพบกด้วยค่ะ พันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดพร้อมด้วยเสนาธิการกรมทหารราบที่แปดตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดเพื่อเตรียมการรับทหารใหม่ที่จะเข้าประจำการใน หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้พร้อมได้เยี่ยมชมการสาธิตขั้นตอนการปฏิบัติในการรับทหารใหม่และเน้นย้ำการปฏิบัติต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้ ซึ่งความต้องการอันดับแรกก็คือทหารใหม่ทุกรายต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบสามเข็มค่ะส่วนด้านสวัสดิการสิทธิต่างๆหน่วยจะต้องชี้แจงให้น้องๆทหารใหม่ได้ทราบอย่างละเอียดตลอดจนการดูแลด้านคุณภาพชีวิตทหารใหม่ตลอดระยะเวลาของการฝึกหกสัปดาห์ค่ะผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดได้ให้โอวาทแก่หน่วยฝึกและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกนายโดยขอให้เน้นการสื่อสารจากสายผู้บังคับบัญชาต้องลงไปถึงน้องคนสุดท้ายเพื่อความเข้าใจในการปฏิบัติให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันผู้ฝึกทุกนายเปรียบเสมือนเบ้าหลอมในการผลิตกำลังพลที่มีคุณภาพสร้างความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจต้องทำความเข้าใจทหารใหม่ที่พวกเขาต้องจากบ้านจากครอบครัวมาสู่อ้อมแขนของเราค่ะ ในส่วนของการเตรียมการฝึกนะคะโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็ได้เปิดการฝึกอบรมการระวังป้องกันการบาดเจ็บจากความร้อนในการฝึกทหารใหม่ค่ะ พลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมการระวังป้องกันการบาดเจ็บจากความร้อนในการฝึกทหารใหม่ให้กับกองตรวจโรคผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยให้ความรู้กับหน่วยฝึกทหารใหม่ ยี่สิบเจ็ด หน่วยฝึกในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการฝึกทหารใหม่ผลัดที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการฝึกอบรมครั้งนี้ได้ให้ความรู้ในการเตรียมความพร้อมสำหรับการคัดกรองจิตเวชและการฝึก ซี พี อาร์ ให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่ตามนโยบายของกองทัพบกด้วยรักและห่วงใยน้องคนเล็กของกองทัพบกที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของกองทัพบกในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดค่ะกำลังอบรมให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่ครูฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดที่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะสอนกันนะคะโดยเน้นไปที่ความรู้การสาธิตวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยเจ็บก่อนเคลื่อนย้ายส่งสถานพยาบาลและได้ทบทวนวิธีช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธีปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ และการใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติตลอดจนให้ความรู้เกี่ยวกับการสังเกตอาการเกี่ยวกับโรคลมร้อนหรือว่า heat stroke ด้วยค่ะเพื่อให้ครูฝึกทหารใหม่มีความรู้และทักษะรอบด้านเตรียมพร้อมรับทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปดสิบเก้า นายในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ซึ่งก็นับว่าเป็นการดูแลด้านความปลอดภัยแก่ทหารใหม่เพราะถือว่าเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบกเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมคะกองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งขณะนี้มีผู้สมัครแล้ว เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด คนค่ะ จากข้อมูลจากเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ของกองทัพบก เผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดรับสมัครณวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีผู้สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด คน จากจำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันแปดสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว สามสิบเจ็ด คน กองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คน กองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน และกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว สองร้อยสาม คน ทั้งนี้นะคะ ผู้สนใจสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ซึ่งผู้ที่สมัครสามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้ค่ะ แล้วก็จะได้รับสิทธิค่าตอบแทนสวัสดิการสำหรับกองทหารกองประจำการทุกประการ อีกทั้งก่อนที่จะปลดประจำการนะคะ จะได้รับการอบรมความรู้ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคนด้วยค่ะ เพื่อออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่า เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ กองทัพบกไทยและกองทัพบกมาเลเซียยังได้สานสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดได้จัดการประชุมคณะทำงานทางบกไทยมาเลเซีย แอล ดับเบิลยู จี ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซียค่ะ พลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้าประธานคณะทำงานทางบกฝ่ายไทยเข้าเยี่ยมคำนับพลตรีดาโตะอัสฮานบินฮัจจีหมัดออตมานผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองมาเลเซียประธานคณะทำงานทางบกฝ่ายมาเลเซียได้หารือข้อราชการเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศและเป็นประธานร่วมการประชุมคณะทำงานทางบกไทยมาเลเซีย แอล ดับเบิลยู จี ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ที่โรงแรมเบอร์จายาปีนังประเทศมาเลเซียเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกมาเลเซียเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจร่วมตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นและได้ร่วมแลกเปลี่ยนของที่ระลึกระหว่างกันด้วยความมีน้ำใจที่มีให้แก่กันและกันค่ะ ไปต่อที่ภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดนะคะทหารชายแดนก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่นี้กันอย่างเข้มแข็งค่ะล่าสุดได้ไปตรวจพบห่อยาบ้าถูกนำมาวางทิ้งไว้ที่พงหญ้าค่ะ กำลังพลชุดหมวดปืนเล็กที่สองกองร้อยทหารราบที่ห้าศูนย์สองหนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าซึ่งปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียเดินเท้าลาดตระเวนประจำวันบริเวณบ้านนาโคกพันตันหมู่ห้าตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนทั้งสองด้านนะคะ ด้านความมั่นคงยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบจนกระทั่งไปตรวจพบถุงพลาสติกสีเขียววางอยู่ในพงหญ้าห่างจากถนน สองร้อย เมตรค่ะลักษณะมีการผูกมัดปากถุงไว้ภายในบรรจุสิ่งของห่อหุ้มด้วยเทปกาวสีน้ำตาลอย่างแน่นหนานำมาตรวจสอบพบว่าเป็นยาบ้าจำนวน ยี่สิบ ถุงบรรจุถุงละ สองร้อย เม็ดรวมทั้งสิ้น สี่พัน เม็ดจึงได้นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรประดังเบซาเพื่อให้ชุดสืบสวนขยายผลหาที่มาต่อไปค่ะ ด้านกองร้อยทหารพรานที่ สองสองศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง จัดชุดปฏิบัติการพิเศษลาดตระเวนพื้นที่รับผิดชอบอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีหลังมีข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเนื่องจากในห้วงเดือนตุลาคมมีวันเชิงสัญลักษณ์ในการก่อเหตุที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์ค่ะรวมถึงอาจก่อเหตุในช่วงเปิดภาคเรียนเพื่อลดความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่รัฐจึงได้จัดกำลังเข้าลาดตระเวนในพื้นที่ล่อแหลมหรือเตรียมกำลังของฝ่ายตรงข้ามรวมถึงการซุกซ่อนสิ่งผิดกฎหมายเช่นอาวุธสงครามยาเสพติดและสิ่งของที่ได้มาจากการโจรกรรมการปฏิบัติการดังกล่าวนะคะเป็นไปตามแผนปฏิบัติการปัตตานีร่มเย็นภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีและกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าจึงขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่เน้นความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญค่ะเพื่อตอบโจทย์คำถามที่ว่าทหารมีไว้ทำไม ไปต่อกันที่การมีส่วนร่วมของทหารในการสร้างฝายชะลอน้ำนะคะเป็นการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ต้นน้ำค่ะ กำลังพลจิตอาสาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด นำโดยชุดปฏิบัติการดอยตุงร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานประสานโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่บ้านผือตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายจำนวน สองร้อย คนร่วมไม้ร่วมมือกันด้วยความสามัคคีในการสร้างฝายชะลอน้ำที่บริเวณลำห้วยบ้านผาบือหมู่เก้าตำบลแม่ฟ้าหลวงโดยได้ใช้วัสดุจากธรรมชาติร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวร่องน้ำทั้งสิ้น สิบ ฝายค่ะเพื่อใช้กักเก็บน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคในฤดูแล้งและยังจะเป็นการลดผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากในห้วงฤดูฝนด้วยค่ะอีกทั้งยังฟื้นฟูระบบนิเวศความอุดมสมบูรณ์แก่ทรัพยากรดินน้ำป่าไม้และสัตว์น้ำที่สำคัญประชาชนในพื้นที่ก็จะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ร่วมกับผู้นำในส่วนต่างๆและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีช่วยกันพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่รอบบริเวณแหล่งส่งน้ำและพื้นที่ริมเขื่อนกักเก็บน้ำชลประทานหมู่บ้านบ้านบือจะหมู่สี่ตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงภายใต้โครงการการจัดทำผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการระบบน้ำภายในหมู่บ้านและชุมชน โดยอำเภอทุ่งยางแดงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ และสำนักโยธาธิการผังเมืองจังหวัดปัตตานี มีส่วนร่วมเพื่อให้พื้นที่แหล่งส่งน้ำและพื้นที่บริเวณริมเขื่อนกักเก็บน้ำชลประทานหมู่บ้าน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดน่ามอง รวมทั้งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งค่ะ อีกทั้งเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ภายใต้คำกล่าวที่ว่า ทหารเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในทุกโอกาสค่ะ ไปต่อที่กิจกรรมจิตอาสานะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทหารจิตอาสา Army Barber Delivery ตัดผมฟรี เพราะที่นี่ชายแดนค่ะ กองบังคับการควบคุมที่ สาม โดยกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ แปด จัดกำลังพลจิตอาสาลงพื้นที่ดำเนินกิจกรรม Army Barber Delivery บริการตัดผมฟรีให้กับน้องๆ พื้นที่ตามแนวชายแดนอำเภอเชียงคาน ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว ก่อนเปิดภาคเรียนในอีกไม่กี่วันนี้แล้วค่ะ สถานที่ที่จัดนะคะที่โครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติ บ้านคกงิ้ว ตำบลป่าตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยค่ะ มาถึงช่วงวันนี้ในอดีตแล้วนะคะ ยี่สิบหก ตุลาคม ไปรำลึกเหตุการณ์และเรื่องและเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้ในอดีต ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จอร์จ ดับเบิลยู บุช ประธานาธิบดีสหรัฐ ลงนามรัฐบัญญัติความรักปิตุภูมิ ซึ่งขยายอำนาจของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐ ในการต่อสู้กับการก่อการร้ายในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกอย่างมาก ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ พระอิสริยยศในขณะนั้น ไปยังจังหวัดกาญจนบุรีเป็นครั้งแรก โดยขบวนรถไฟพระที่นั่งดีเซลราง นิอิกาตะ จากสถานีรถไฟหลวงจิตรลดา ไปยังสถานีรถไฟน้ำตกเพื่อทรงเยี่ยมราษฎร และเสด็จประพาสน้ำตกไซโยกน้อย อำเภอไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เสด็จพระราชดำเนินมาในการพิธีอัญเชิญพระบรมโกศไปยังพระเมรุมาตรท้องสนามหลวง ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร หมดเวลา We Are Soldiers แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุม และทีมงาน We Are Soldiers ทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ